พลาดไม่ได้ เขตนี้ก็เขตทุเรียนดัง อ้าว
กรอบแล้วนี่ทุกแล้วนี่
เป็นอยู่บ่ เบิ่งเป็นอยู่บ่
ถูกหมดแล้วนี่
นี่นี่
เห็นไหม
อะไร
แจกของเสร็จ
เสียงฟ้าผ่าฝนจะตก คิดจังสี่ ไม่คิดว่าตกใจ
แจกของเสร็จได้ยินเสียงตุ้ม
แต่ว่าไปถึงบ้านกินได้เลยอย่างเงี้ย แต่ว่ารอกี่วัน
ฮะ
อะอ๋อไม่เป็นไรค่ะเอาเอา เพราะว่าจะเอา
ตะกี้คือ
ได้ได้ได้ค่ะ
มาเอาวันนี้ครับ
เสียงไข่บึ้ม
ไม่ไม่ของคอยเอาเอานี้เลย
ฟังเราไป ฟังเราส่งไป
อืม
กินทั้งรถก็บ่ได้อีก
อ่ะ
ได้
บ่ได้
พี่เสือต้องเปิด
ข้าวเหรอ
เอ็น
นี่ค่ะนี่เดียนี่นี่นี่เพิ่นบ่กินนี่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 
กระจก
หืม
เพิ่นเหม็นแรงเลยนี่น่ะ
จ้ะคิดเลยค่ะแม่นี้
ก็ไว้ข้างหลังไง
ไม่กินในรถไม่ได้ไง
อ๋อรถรถรถพี่นุวัฒน์ไงอ้าวไปไหนแล้วอ่ะนู่นเหรอ
จ้าจ้า
<laughs>
อันนี้ของภูเขาไฟเหรอแม่
ไอ้ชุมพรครับ
คุณพ่อน อ๋อ
อ๋อพันธุ์ชุมพรมาปลูกอยู่ที่นี่
ฟ้าผ่าแต่ฝนจะตกแห้งแล้วมั้ย
ไม่เอา
เสียงฟ้าผ่า
เราเสร็จภารกิจพอดีเราต้องออกพื้นที่เลยแล้ว
อะไรกินได้อะไรกินได้
เสียงฟ้าผ่า ก็เห็นว่ามีครึ้มฝนจะตกนี่นะ
ไหนพอดีอันนี้ไม่พอดีป่ะ
สองรอบไปเลย
แม่ฟ้าเปิดแจงจางปางโอ้ย
ตอนว่าไปนะ
เอื้อมนู่นน่ะ
อย่ามาหยอกกัน
เอออันนี้เหมือนจะเหลืองเหลือง
ฟ้าผ่า อ่ะเห็นไหม
รอเหลือง
เอาแบบกินวันนี้เลย
ฟ้าผ่า
อ๋ออยากกินเลย
เจียงเจียง
โอ้เสียงมาทีมากเลยนะฮะ
ใช่
อันนี้จุกนี่ลุง
อ่า
อันนี้ของไอ้ลูกอ่ะ
โอ้โห
ไม่ฟ้าผ่าเลยยังไง
มันกิโลเนี่ย
ไปฟ้าไปเถอะ
ฮะ
เดี๋ยวฝนมามันขับรถลำบาก
ผ่าผ่าเลยไหม อันนี้มันสุกไหมเนี่ย
อ่ะแม่แม่เคาะดูที่อันนี้เคาะ
พี่ต้องเคาะแล้วผมเคาะไม่เป็นเนาะ
เออหนูเคาะไม่เป็นนะ
ถ้าผม ถ้าผมเคาะเป็นผมก็เป็นพ่อค้าแล้วเนาะ
อืม
ได้บอลนี่
บอกเลยบอกเลย
ฮะ โอ้ยังไม่สุก
เออรวมทั้งหมด
แอบ
ฮะ
เหลืองบอลนี่ยังไม่สุกอยู่
ของหนูสองลูก
แมน
ต้องฝ่าไปแล้ว
สองลูกนี้บอกค่ะค่ะ
เออมันที่แท้นะ
ฝ้าฝ้าพาฝ้าพาดูขนาดนี้
โอ้ยเพิ่นยังไม่กลัวเลย
เฮ็ดเบิดแล้วจ้าเฮ็ดเบิดแล้วอันนี้แม่บอกว่าเท่าไหร่นะสองร้อย
เพิ่นอยู่พื้นที่เพิ่นยังไม่กลัวเลย
รวมกันเลยเนาะ
บอกว่าฝนตกขับรถยากนะ
เจ็ดกิโลค่ะ คูณเลยแม่
เอาไปเอาไปขึ้นคันนู้นก็ได้ด้วยนะเขาจอดได้เขาก็จอดซื้อตามเราแล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบ
เขาโมโหหิวแล้ว คนบนรถคนบนรถ
แม่มีมี มีมี
สั่งน้ำเปล่าไหม
โอนบอกโอนโอน
สั่งน้ำเปล่าไหม เอ้ย เอาเอาเงินมานำก็เดี๋ยวจะจ่ายเพิ่น เท่าไหร่นะครับตัวนี้แม่
แม่ใส่ถุงให้หนูเลย
เก้าสิบ
แม่ใส่ถุง
สองร้อยสองร้อย สองร้อย จ้าร้อยเก้าสิบบาทเองนี่
ทกสบอก ทกส
โลละเจ็ดสิบเองทุเรียนนี่นี่
ท
โอ
กสอยู่ตรง
้ย แบงค์ร้อยก็ได้พอ สิบบาทนะครับ
กี่ลูกเนี่ยร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบเหรอ
อืมเมื่อกี้กินได้กี่ลูก
ลูกเดียวนั่นแหละร้อยเก้าสิบ
อ๋อลูกนี้
เพื่อนจะให้ซื้อด้วยนี่นะท่านสูง
ใหญ่มาก
เสียงเครื่องบินหรือเปล่า เอฟ สิบหกหรือเปล่า
หลายคนนะคะ
ห้าโล
เอาหาโลไม่แพง
โบโบน้องโบ
ห้าโลเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าสามห้าสามร้อยห้าสิบ
มันมีซุก
เมื่อกี้ซื้อสองลูก
ไปแล้วบาทคือรถไปแล้วบาทนี่ คนอยู่นี่แล้วจะซวยอยู่ในใจ
เพิ่นขึ้นบ่ออกว่าไผ ไอ้ให้เดาให้เดา
คนหนาค่ายคือครับจะไปหุ่นจักแล้วเถอะ
ลุง ลุง เอออยู่
ลุงพล
เออแม่น อยู่บ้านพี่น้องกับเพิ่นกับอันนั้นลูกกันอาน่ะเพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับ
อ๋อ
เอ้าพี่ไม่ผ่าผมเลยบอกไอ้ผมผ่าแค่ใครครับ
กิน จะกินเลย
ผ่าผ่ากลีบ
ไปแกะ ไปแกะได้กินเลย
อยากกินบนรถเนาะอันนี้สามร้อยห้าสิบนี่ ได้ป่ะถูกป่ะเจ็ดห้าสามห้านะ
เอ้ย เออดีใจใหญ่เลยมีคนมาซื้อทุเรียน
พี่ตำรวจน้อย
เขาพี่จะจ่ายแล้วป่ะ
เรียบร้อยสแกนแล้ว
จอดด่วนอีกแล้ว อ่ะถอยถอยทางนั้น
เอาเลยนะ
ถอยเข้าเลย คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราก็เจอร้านที่จะกินข้าวแล้วนะครับ
ได้กินข้าวแล้ว
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะฮะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะฮะ บางคนก็ ได้กินขนมปังนะฮะบางคนก็ได้กินขนมนะกินข้าวโพด <laughs> นะเนื่องด้วยภารกิจตั้งแต่นะหกโมงเช้านะไม่มีเวลาเลยจริงๆเนาะนะครับ นะคือจริงๆแล้วทาง ศูนย์พักพิงนะเขาก็ นะให้เรานะอยู่ทานข้าวก่อนนะแต่เราก็
เรายิงครับ
นะ เยอยากอยาก ให้มันเสร็จไวๆนะนะมัน จะได้ นะรีบออกจากพื้นที่ไวๆนะฮะเพราะว่า เอฟ ซี หลายท่านก็นะส่งข้อความมาโทรมานะฮะ กลัวเกิดนะเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงนะฮะเขาก็เลยบอกว่า
มันจอดไก่กันเนาะ
รีบแจกรีบกลับเด้อไงชาบูใกล้ฉัน
ไม่ใกล้เลย
ใกล้เลยครับใกล้มาก ตาลายไปเลยตาจับมาหลายพอเห็นเลยตาลายแล้ว หิวตาลายแล้วครับผม
ป้าให้เอาแกงหน่อไม้ อยู่ไหน
อยู่หลังรถมืดมั้ง
ไม่
ห้อยอยู่หลังรถใครห้อยเห็นห้อยอยู่
ไม่ใช่อยู่ในรถนี้ด้วยสองถุง
ดูดิ
มันมีทั้งหมดสี่ถุง
ดูดิ
มีสี่ถุง อันนี้ก็เป็นแกงหน่อไม้นะฮะที่ศูนย์พักพิงจุดที่สองให้มานะฮะคุณผู้ชม <laughs> นะฮะก็น่าจะอร่อยนะฮะเพราะได้กลิ่นตอนที่เขาตักมาใหม่ๆเนี่ยหอมมากนะฮะ
ถามผมเนี่ยอร่อยไม่อร่อย
เมนูพิเศษแกงหน่อไม้จากศูนย์พักพิง
ขอถ้วยขอถ้วย ขอขอถ้วยทำมาหน่อย
กินไปครึ่งนึง
ไก่ย่างนะฮะ สูตรบ้านแคน ลืมไม่ลงสาม <laughs> เออไปด้วยไปด้วยข้างในข้างในไส้ย่างแซ่บ แอนจำเหตุการณ์ตอนซื้อทุเรียนได้ไหม นั่นแหละของแท้เลยข่าวออกแล้ว อืม <laughs> ตุ้มตุ้ม <laughs> ไอ้มืดก็บอกว่าอะไรไอ้มืดหลอกว่าอะไรมืดหลอกว่า
ปลาลอง
ปลาหลอง
ปลาลอง
เออหลังจากนั้นพอออกมาปุ๊บเปิดดูข่าวใช่เลยครับ จะจะ
นี่แล้ว เขาไปนี่กันเขาบอก
ป้าเป็นไงครับแกงหน่อไม้ศูนย์พักพิงรสชาติเป็นยังไง
คุณเปล่าต้ม แต่นัวแซ่บอร่อย แต่จะมีแบบ
หวานหวานเดี๋ยวผมเรียนไว้
ใครชอบคอมเมนต์นี้จะได้อยู่
กินไม่แกงเอาใหม่หวานหวาน นี่ ตั้งตรงนี้ไม่เป็นไร
น่ากินมาก
นี่ไปบ้านตั้งไหม อันไหนครับ
มันก็
อ่ะนะฮะกินแซ่บกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็จะ เดินทางต่อแล้วนะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ
ที่ ที่ใดไม่รับปาก กลับบ้านเลย